เชื่อหรือไม่ อาหารก็มีผลต่อการนอนของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูพี่เล็กสุขภาพดีมีสุขจะมาชวนคุยเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยนึกถึงว่า อาหารก็มีผลต่อการนอนของเรานะคะ หลายคนมีปัญหานอนไม่หลับ หลับยากตื่นกลางดึกหรือหลับแล้วไม่สดชื่น ซึ่งอาจเกิดจากความเครียดแสงรบกวนหรือแม้แต่สิ่งที่เรากินก่อนนอนค่ะ 1. ทริปโตเฟน ทริปโตฟาน คือกรดอะมิโนจำเป็น ที่ร่างกายใช้สร้างสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นตัวตั้งต้นของฮอร์โมนเมลาโทนิน ช่วยให้เรารู้สึกสงบและง่วงนอนตามธรรมชาติ อาหารที่มีทริปโตเฟนสูง นมอุ่นกล้วยหอมข้าวโอ๊ตถั่วอัลมอนด์ไข่ปลาแซลมอน อินทผลัม ลูกพรุนเคล็ดลับ กินก่อนนอน 1-2 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายมีเวลาสร้างเซโรโทนินและเมลาโทนินอย่างเต็มที่ 2. แมกนีเซียม แมกนีเซียม คือแร่ธาตุที่ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ลดความเครียดและช่วยให้หลับลึกขึ้นโดยทำงานร่วมกับระบบประสาทส่วนกลาง อาหารที่มีแมกนีเซียมสูง ถั่วต่างๆ เช่น อัลมอนด์ วอลนัท ผักใบเขียว เช่น ผักโขมคะน้า ธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ เมล็ดฟักทอง งาดำ เคล็ดลับ เติมแมกนีเซียมในมื้อเย็น เช่น สลัดผักใบเขียว โรยถั่วหรือซุปข้าวกล้องใส่ผัก 3. ชาสมุนไพรคือเครื่องดื่มที่ช่วยปรับอารมณ์ให้สงบ ลดความเครียดและกระตุ้นการหลั่งเมลาโทนินโดยธรรมชาติชาที่แนะนำก่อนนอน ชาคาโมไมล์ ชาโมไมล์ ช่วยผ่อนคลายระบบประสาทชาเลมอนบาล์ม ลดความวิตกกังวลชาเปปเปอร์มินต์ ช่วยให้หายใจโล่งและหลับสบายชาเขียวแบบดีเคฟ มีสารแอลเทนินช่วยให้สมองสงบเคล็ดลับ ดื่มอุ่นๆก่อนนอน 30 นาทีไม่เติมน้ำตาลเพื่อไม่กระตุ้นร่างกาย 4. ผักและสมุนไพรที่ช่วยให้นอนหลับง่าย เพราะผักบางชนิดมีสารธรรมชาติที่ช่วยลดความเครียดและปรับสมดุลฮอร์โมนตัวอย่าง ผักและสมุนไพรที่ช่วยเรื่องการนอน ผักโขม มีแมกนีเซียมและวิตามินบีคะน้า ช่วยเสริมแคลเซียมและแมกนีเซียมขิง ลดการอักเสบและช่วยให้ระบบย่อยทำงานดีขมิ้น มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวขณะหลับใบเตย กลิ่นหอมช่วยให้รู้สึกสงบเคล็ดลับนำผักเหล่านี้มาทำเป็นซุปเบาๆหรือเครื่องดื่มสมุนไพรอุ่นๆก่อนนอน สรุปจากครูพี่เล็กสุขภาพดีมีสุขนะคะ ทุกคนที่รักการนอนหลับดี เริ่มจากการเลือกกินอย่างฉลาดทริปโตเฟนช่วยสร้างเซโรโทนิน แมกนีเซียมช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายชาสมุนไพรและผักธรรมชาติช่วยให้ใจสงบคืนนี้ลองปรับมื้อเย็น แล้วร่างกายจะขอบคุณตัวคุณเองในแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยค่ะ เพราะการนอนหลับคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองทุกคืน ลองปรับอาหารก่อนนอนและเวลาเข้านอนแล้วสังเกตดูว่าร่างกายตอบรับยังไงคืนนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามการแชร์และการแสดงความคิดเห็นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า